同学们你好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาจีนจงเหวินเคอกับเหล่าซือจินกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดของเรากันนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันในบทที่ หก ก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงตามด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทบทวนคำศัพท์กันเลยค่ะ 第六课บทที่หก 识字六动物สัตว์ หมา หมา ม้า หนิว หนิว วัว หยาง หยาง แกะ หยี หยี ปลา ฉง ฉง แมลง หรือหนอน เหนียว เหนียว นก เฉา เฉา หญ้า 颜色สี หวง หวง สีเหลือง เฮย เฮย สีดำ ป๋าย ป๋าย สีขาว ลี่ ลี่ สีเขียว หง หง สีแดง หลาน หลาน สีฟ้า อ่ะการบ้านของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่ม B แบบฝึกหัดเล่ม B เลี่ยนสี B เล่มสีเขียวแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆหยิบมาแล้วให้เด็กๆเปิดไปในหน้าที่ ยี่สิบแปด ตาเลี่ยนสีชูเออฉือปาเย่ อ่าเราจะเริ่มทำบทที่ หก ในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบแปด เรามาดูกันข้อที่หนึ่ง เราซื้อขยายนิดนึง ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ป่าหมาหนิวเต๋อตี้เออหัว เหนียวหยางเต๋อตี้ซื่อหัวถูเฮยเขาให้เด็กๆหา ลำดับขีดเส้นที่สองของคำว่าหมา และคำว่าหนิว ข้างหลังเขาให้เด็กๆหาลำดับขีดเส้นที่สี่ของคำว่าเหนียว และคำว่าหยาง เมื่อเด็กๆหาเจอแล้วให้เด็กๆเขียนทับลงไป อ่าเราซื้อจะทำสีไว้ให้นะ ไฮไลท์สีเหลืองๆและสีฟ้าไว้ให้นะ อ่ะ เอาอันแรกก่อน หมา ตัวนี้ หนิว ตัวนี้คือลำดับขีดเส้นที่สอง ตีเออหัว อ่า คือลำดับขีดเส้นที่สอง ต่อมา คำว่าเหนียว กับคำว่าหยาง ให้เด็กๆหาลำดับขีดเส้นที่สี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูแค่สองข้อเนาะ ก็คือคำว่าหมากับคำว่าเหนียว แล้วอีกสองข้อที่เหลือให้เด็กๆทำเอง อ่ะ เรามาดูคำว่าหมาก่อน เราจะเขียนให้ดูข้างนอก มาเส้นขีดเส้นที่หนึ่งคือเส้นนี้ เหิงเจ๋อ ต่อมาเส้นขีดเส้นที่สองคือ ชู่เจ๋อเจ๋อโก และเส้นขีดเส้นที่สามคือเส้นเหิง อ่ะ เพราะฉะนั้นเส้นขีดเส้นที่สองคือเส้นไหน คือเส้นชู่เจ๋อเจ๋อโก ก็คือเส้นนี้เด็กๆก็เขียนทับลงไปเลย ชู่เจ๋อเจ๋อโก อันนี้คือลำดับขีดเส้นที่สองของคำว่าหมาที่แปลว่าม้า ส่วนคำนี้ลำดับขีดที่สองของคำว่าหนิวเด็กๆทำเองเลย ถ้าใครหาไม่เจอเด็กๆสามารถเปิดในหนังสือในหน้าที่สามสิบ สามสิบเอ็ด ดูประกอบได้นะคะ อ่ะ อีกข้อหนึ่งที่เราจะทำให้คือข้อนี้คำว่าเหนียวที่แปลว่านก เรามาดูพร้อมกันเส้นขีดเส้นแรกของเหนียวคืออะไร เส้นแรกคือเพีย เหิง เจ๋อ โก คือเส้นขีดเส้นที่สอง เส้นที่สามคือเตียน เส้นที่สี่คือชู่ เจ๋อ เจ๋อ โก และเส้นขีดเส้นที่ห้าคือเส้นเหิง อ่า เราซื้อถามเส้นขีดเส้นที่สองคือเส้นไหนคะ อ่า คือเส้นเหิง เจ๋อ โก คือเส้นนี้เด็กๆก็เขียนทับลงไปเลย เหิง เจ๋อ โก แบบนี้ ส่วนคำนี้คำว่าหยางเด็กๆทำเองนะคะ เดี๋ยวซื้อลบนะ ต่อมาข้อที่สองเขาให้เด็กๆทำอะไร เสียอีเสีย คือให้เด็กๆเขียน เหมือนเดิมเลย คัดเหมือนเดิม ทีนี้เรามาอ่านคำศัพท์พร้อมกันก่อน หมา ม้า เหนียว นก หนิว วัว หยาง แกะ เด็กๆก็เขียนลงไปในช่องให้ครบทุกช่องให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็คือในหน้าที่ ยี่สิบแปด เนาะ ต่อมาในหน้าที่ ยี่สิบเก้า อีกหน้าหนึ่ง วันนี้การบ้านของเราไม่ยาก ต่อมาในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่สาม เขาให้เราตูอีตู คือให้เด็กๆฝึกอ่าน อ่ะ ทีนี้เด็กๆมาอ่านตามเหล่าซือออกเสียงไปพร้อมกัน คำแรก มู่หมา ปายหมา เฮยหมา เฉียวหมา เฉียวปายหมา เฉียวเฮยหมา หม่าโถ 牛头小鸟大白马大黑马โอเคนะ ไหนเราซื้อทบทวนสิ่งที่เราเรียนไปหน่อยซิว่าคำนี้แปลว่าอะไร คำว่ามู่นี่ ภาษาไทยแปลว่าอะไร แปลว่า ไม้ ต่อมาคำว่า ป๋าย เรียนไปแล้ว แปลว่าอะไร แปลว่า ขาว ต่อมาคำว่าเฮยล่ะ แปลว่า สีดำ ตัวนี้คำว่าเซียวล่ะ แปลว่า เล็ก คำไหนอีก คำว่า โถ แปลว่าอะไร หัวหรือศีรษะใช่ไหม ต่อมาคำว่า หนิว แปลว่า วัว คำถัดมา เนียว คือสัตว์อะไรเอ่ย มีปีก คือ นก คำว่าต้า คำนี้แปลว่าอะไร ตรงข้ามกับคำว่าเสี่ยวที่แปลว่าเล็ก ต้าแปลว่า ใหญ่ และสุดท้ายคำนี้ หมา แปลว่า หมา โอเค อ่ะ ข้อที่สามผ่านไป ต่อมาเรามาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ข้อนี้เขาให้เราทำอะไร ให้เราเจ้าลี่จือเสียอี้เสีย ให้เด็กๆเขียน ลำดับ ขีด ของตัวอักษรจีน ที่ให้มา ตัวอักษรจีนที่เขาให้มาจะอยู่ข้างหลังคือตรงนี้นี่คำว่านี้ นี้ อันนี้ และอันนี้ อ่า เราจะต้องเอาลำดับขีดมาเขียนให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะทำให้ดูแค่สองข้อแล้วอีกสองข้อที่เหลือเด็กๆทำเอง เด็กๆสามารถดูในหนังสือเรียนหน้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ประกอบได้นะคะ เราจะทำให้ดูสองข้อเนาะ อ่า เรามาดูคำแรก คำนี้ คำว่า หมาที่แปลว่าม้า เส้นแรกคือเส้นอะไร เด็กๆก็เขียนเลย คือเส้น เหิงเจ๋อ ต่อมา เหิงเจ๋อก่อน แล้วตามด้วยชู่เจ๋อเจ๋อโก แบบนี้ อีกข้อหนึ่ง คำว่า เหนี่ยว ที่แปลว่านก เส้นแรกคือ เพีย เพีย เหิงเจ๋อโก เพีย เหิงเจ๋อโกเตียน เพีย เหิงเจ๋อโกเตียน ชู่เจ๋อเจ๋อโก แบบนี้ เด็กๆก็เขียนลงไปเลย ใครดูไม่ทัน เด็กๆก็สามารถเปิดในหนังสือเรียนของเราประกอบได้นะคะ ต่อมาข้อที่ห้า เขาบอกว่าไง ข้อที่ห้า ปาปู้ถงเตอะตี้ฟางถูเฮย เขาให้เด็กๆดูตัวอักษรจีนที่เขาให้มา อ่า คือตัวอักษรจีนตัวนี้ และตัวข้างหลังตัวนี้ว่าสองตัวนี้ ตัวไหนที่มีเส้นขีดไม่เหมือนกัน ให้เราระบายสีลงไป ให้เราดูแค่ตัวหลังตัวนี้ตัวเดียว ดูตัวหลังตัวนี้ตัวเดียวพอ อ่า เราซื้อเขียนคำสั่งไว้ให้นะ ให้เด็กๆระบายสี เส้น ขีด ตัวอักษรจีน ที่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทำให้ดูแค่สองข้อ โอเคนะ เอาข้อที่ยากหน่อยนึงเนาะ เอาสองข้อข้างล่างดีกว่า อ่ะ เรามาดูคำศัพท์พร้อมกันก่อนอ่านพร้อมกัน ตัวแรกตัวนี้ คำว่า หมา ม้า เหนี่ยว นก มู่ ไม้ เหอ ต้นกล้า จง ตรงกลาง ฉง หนอน จู เท้า โจ เดิน อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำข้อแรกให้ดูคำว่าหมาและคำว่าเหนียว เด็กๆลองดูซิคำว่าหมากับคำว่าเหนียวเส้นตรงไหนไม่เหมือนกัน คือเส้นข้างบนที่เป็นเส้นเพีย เส้นนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ที่ไม่เหมือนกันหนึ่งที่ ตรงไหนอีกหนึ่งที่ คือเส้นที่เป็นเส้นเตี่ยนข้างในสี่เหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหม เด็กๆก็เอามาดินสอมาระบายสีเลย เขียนแบบนี้เลย อย่างนี้ และแบบนี้ เอาแค่นี้พอ โอเคไหม อ่ะ อีกข้อหนึ่ง เอาข้อนี้ อีกข้อหนึ่ง เอาข้อนี้ เอาข้อที่เป็นจูกับโจ อ่ะ เด็กๆลองสังเกตซิคำว่าจู และคำว่าโจ มีส่วนไหนที่ไม่เหมือนกัน ส่วนที่เป็นคำว่าโขใช่ไหม จูจะเป็นคำว่าโขตรงนี้ใช่ไหม แต่คำว่าโจจะเป็นคำว่าถูที่แปลว่าดิน อ่า เด็กๆก็ระบายสีตัวนี้ลงไป เขียนเลย แบบนี้ อ่า เอาแค่นี้นะคะ สองข้อที่เหลือที่เป็นข้อมู่กับเหอ จงกับฉง อันนี้เด็กๆทำเอง ถ้าเด็กๆไม่รู้ว่าตรงไหนมันต่างกัน เด็กๆก็ลองสังเกตดูไม่ยากเลย มันจะมีแค่ไม่กี่เส้นเท่านั้นที่ไม่เหมือนเพื่อน โอเคนะ ต่อมาข้อที่หกข้อสุดท้ายแล้ว เขาบอกว่า 把下面的字写完整ไอ้ตัวอักษรที่เขาให้มาเหล่านี้เนี่ย มันยังไม่สมบูรณ์ มันยังมีบางเส้นที่ขาดหายไป ให้เด็กๆเติมเส้นขีดลงไปให้สมบูรณ์ อ่ะ ให้เติมเส้นขีดที่หายไปให้สมบูรณ์ อ่ะ เรามาดูคำศัพท์ตัวแรกก่อน เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆอ่านคำศัพท์พร้อมกัน อ่ะ ตัวแรกตัวนี้คือคำว่าหมา ที่แปลว่าหมา ต่อมาช่องที่สองตัวนี้คำว่าเหนี่ยว ที่แปลว่า นก ต่อมาคำที่สามคือคำว่าหนิว ที่แปลว่าบัว และสุดท้ายคำที่สี่คือคำว่า หยาง ที่แปลว่า แกะ เราซื้อทำให้ดูแค่หนึ่งข้อ แล้วสามข้อที่เหลือเด็กๆไปทำเอง คำว่ามา เส้นขีดแรกคือเส้นนี้ เหิง เจ๋อ เส้นขีดเส้นที่สองคือชู่เจ๋อเจ๋อโก และเส้นขีดเส้นที่สามคือเส้นเหิง เด็กๆลองดูซิว่าเส้นไหนหายไป เส้นสีอะไร สีเขียว สีเหลือง หรือสีแดง คือเส้นสีแดง เส้นนี้ใช่ไหมคะ นี่เส้นนี้ อ่า เด็กๆก็เอาเส้นที่เราซื้อเขียนสีแดง มาเติมลงไปในช่องตรงนี้ แบบนี้เลย เราซื้อทำให้ดูแค่ข้อเดียว ที่เหลือเด็กๆทำเองนะคะ ไม่ยากเลยวันนี้การบ้านของเรา โอเคนะ มีแค่สองหน้าเนาะ ก็คือหน้าที่ ยี่สิบแปด และหน้าที่ ยี่สิบเก้า แค่สองหน้านะคะ เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปการบ้านให้ชัดเจน พร้อมทั้งเขียนชื่อ ชั้นและเลขที่นะคะ ส่งในอัลบั้มวิชาภาษาจีน และสำหรับวันนี้เราซื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ใจเจียน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ